We Shop.
ในโลกแห่งการเรียนรู้ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ซึ่งผู้เรียนส่วนใหญ่เป็นคน Gen Z คุณครูอย่างพวกเราไม่เพียงแค่ต้องสอนหรือว่าถ่ายทอดความรู้เท่านั้นครับ แต่ยังต้องทำอีกหนึ่งหน้าที่นั่นก็คือที่ปรึกษาครับ ถ้าใครยังนึกภาพไม่ออก ผมอยากให้นึกไปถึงโค้ชของทีมนักกีฬาครับผม อย่างเช่นกีฬาว่ายน้ำครับ นักกีฬาว่ายน้ำจะประสบความสำเร็จได้ ส่วนหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับโค้ชแน่นอนครับ การทำธุรกิจท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ หรือจะสอนให้ผู้เรียนนั้นคิดแบบผู้ประกอบการ และใช้ความคิดสร้างสรรค์เป็นครับ ก็คงหนีไม่พ้นการเรียนการสอนแบบที่เรียกว่าลงมือทำจริง หรือที่เรียกว่า active learning ครับ ชาวจีนแผ่นดินใหญ่พูดถึงเรื่องนี้มานานแล้วครับ โดยเขามีคำที่บอกว่า ฉันฟังแล้วฉันก็ลืม ฉันเห็นฉันก็จำได้ แต่ถ้าฉันลงมือทำฉันจึงเข้าใจ เห็นไหมล่ะครับว่าสิ่งที่สำคัญคือการลงมือทำลงสนามจริง ลองผิดลองถูก เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจอย่างถ่องแท้ แตกต่างจากการเรียนทฤษฎีในห้องเรียนครับ พอสอบเสร็จก็ลืม ไม่สามารถนำไปประกอบอาชีพได้อย่างชัดเจน จุดนี้เนี่ยแหละครับ ที่ทำให้ครูอย่างพวกเราจะต้องเข้ามามีบทบาทในการเป็นที่ปรึกษาหรือโค้ชสำหรับการเรียนการสอนยุคใหม่ครับ สำหรับหัวข้อเทคนิคการให้คำปรึกษาทางธุรกิจและการนิเทศสอนแนะ พบว่าไม่ค่อยมีเปิดสอนในสถาบันการศึกษาต่างๆเท่าไหร่ครับ มีอย่างมากก็เป็นเพียงแค่การแนะแนวคร่าวๆ หรือมากกว่านั้นก็เป็นเพียงแค่การอบรมหลักสูตรในสถาบันบางแห่งเท่านั้น ทำให้การศึกษาหรือว่าเรียนรู้แบบลงมือทำจริง อยู่ในวงแคบจำกัดและไม่ค่อยแพร่หลายครับ จึงทำให้ประเทศไทยของเรานั้นยังคงขาดโค้ชฝีมือดีอีกเป็นจำนวนมากครับ ถึงเวลาแล้วล่ะครับ ที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันว่าการเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจนั้น จะต้องมีวิธีการกลยุทธ์และเทคนิคอย่างไรบ้าง และที่สำคัญครับ อาจจะต้องมีชั้นเชิงบางอย่าง ในการให้กำลังใจเพื่อสร้างแรงขับให้กับผู้เรียนนำไปสู่ความสำเร็จในอนาคต พร้อมที่จะเป็นโค้ชมือหนึ่งหรือยังล่ะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มต้นเลยครับ
We Shop.